ชีวิตของคนเรา เหลือน้อยนะโยม ไม่จีรังยั่งยืน แปรผันไป เปลี่ยนแปลงไป กาลเวลาก็ผ่านไป ก็ใจหายเหมือนกัน กับชีวิตนี้ท่านอุปมาไว้ เปรียบเหมือนกับหยาดน้ำค้างอยู่บนปลายหญ้าคา พอต้องแสงพระอาทิตย์ ก็พลันเหือดแห้งไป เปรียบเหมือนกับฟองน้ำ เปรียบเหมือนกับพยามแดด ดังนั้นนี่พระพุทธเจ้า จึงเตือน พวกเราทั้งหลายว่า อัปปมาเทนะสัมปาเททะ ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมวยธรรมาสังขารา เพราะว่าสังขารทั้งหลายนั้นนี่ มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา แปรผันไป เปลี่ยนแปลงไป วันคืนล่วงเลยไป เรานั้นนี่ก็บายหน้าเข้าไปหาความตาย ไม่จีรังยั่งยืนนะโยมชีวิตเนี่ย ดังนั้นให้มี ชีวิตมีลมหายใจอยู่ จงรีบสร้างคุณงามความดีไว้ และเวลาเรา สร้างคุณงามความดีนั้นเนี่ย ก็จะมีนิวรณธรรม อวิชชาตัณหา ซึ่งมีความหลงความพอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์ ก็ทำให้การปฏิบัติของเราไม่ก้าวหน้า มันก็ไม่มีอะไรนะโยมนะ ถ้าเรามีสติมีปัญญากำกับดูเขา อวิชชาตัณหาเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่นามธรรมเท่านั้น เกิดขึ้นแล้ว ก็แตกสลายไป เพียงแต่ว่า มันไม่ได้รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริง เป็นอาการหลงมีความหลง เป็นอาการอยาก มีความอยากในอารมณ์ ถ้าเรา มีสติ มีสัมปชัญญะมีความเพียรรู้ตัว ทุกๆขณะ ขณะยืนขณะเดินขณะนั่ง ขณะนอน ก็จะรู้ทันสภาวะรู้ทัน อวิชชาตัณหานะ มันก็ เล่นงานเราไม่ได้ มันเกิดมาดับอยู่อย่างนั้นของมัน เพียงแต่ว่าสติของเรามันขาดช่วง พอ เราระลึกได้ เราก็สำรวมระวังต่อไป เพราะว่าสิ่งที่มันผ่านไปสิ่งที่มันดับไปแล้ว มันก็เป็นอดีตไป ก็ไม่มีอะไร เราก็กำหนดดูปัจจุบันอารมณ์ ซึ่งกำลังเกิดกำลังดับ ส่วนอนาคตก็ยังไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่ต้องไปคาดหวัง จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาภาพนั้นเนี่ย มี ฉันทะตรงนี้นะโยม ในการภาวนาเนี่ย ทำให้เข้าใจชีวิต ทำให้การปฏิบัตินั้นเนี่ยมันดีขึ้นฉลาดขึ้น เช่นเวลา เราเรียนรู้เบญจขันธ์ภายในชุดนี้ คำว่าเรียนรู้ก็คือใช้สติใช้ปัญญา สอดส่องดูเขา เขามีอาการอย่างไร ก็เห็นเขา เห็นเขาเกิดเห็นเขาแตกสลายไป กุศลเกิดขึ้นก็รู้ แตกสลายไปก็รู้ สังเกตไปเรื่อยๆ นิวรณธรรมตัวใดตัวหนึ่ง ในบรรดา นิวรณธรรม เกิดขึ้นเราก็รู้ แตกสลายไปเราก็รู้ คือทำให้ เข้าใจนะโยม ถ้าเรา พิจารณาดูเบญจขันธ์ภายในชุดนี้ มันมีอาการอย่างไรเราก็สังเกตดู ยืน ด้วยอำนาจของอวิชชาตัณหาหรือ ยืนด้วย สติปัญญา เราก็รู้ กราบสติปัฏฐาน ด้วยสติด้วยปัญญา เราก็รู้ หรือเรา ทำด้วยอำนาจของนิวรณธรรม เราก็รู้ คือดูกายบ้างดู นามธรรมบ้าง ก็สังเกตดู ก็จะทำให้เรา เกิดความฉลาดขึ้น แต่ว่าเราต้องขยันนะโยม ต้องขยันพิจารณาขยันสังเกต ขาดความเพียรไม่ได้เลย พอขาดความเพียรแล้วเนี่ย สติก็เป็นไปไม่ได้ ปัญญาก็เป็นไปไม่ได้ ต้องขยันฝึก เวลาเหลือน้อยนะโยม ไม่กี่วันไม่กี่เดือน ก็จะต้องจากโลกใบนี้ไป พิจารณาดูให้ดี การปฏิบัติอย่าไปลังเลสงสัย ปฏิบัติก็คือปฏิบัติจริงๆทำเล่นๆไม่ได้ทำเล่นๆอวิชชาตัณหามันก็เล่นด้วย ผลของอวิชชาของตัณหาก็ ทำให้เราเศร้าโศก เพราะว่าตัณหานั้นเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์เหตุแห่งทุกข์ เราทำเล่นๆมันก็เล่นๆกับเรา มันได้ช่องได้โอกาสมันเกิดขึ้น มันก็ทำให้เราเศร้าเสียใจ ดังนั้นนี่การปฏิบัติสมัยก่อน เขาปฏิบัติอุทิศกายอุทิศใจจริงๆยอมตายเลยนะโยม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ ปัญญานั้นเนี่ยมีกำลังมาก จึงจะชนะอวิชชา จึงจะชนะตัณหาได้ เราต้องขยัน เจริญสติขยันเจริญปัญญา เกียจคร้านก็ไม่ได้ ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่แล้วเนี่ยอวิชชาตัณหามันก็ได้ช่อง ถ้าเราขยันเจริญสติเจริญปัญญา มันก็ไม่มีอะไร รู้ฐานอารมณ์ คือกาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ภายในชุดนี้เนี่ย มันก็เกิดมันก็ดับอยู่อย่างนั้นของมัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ขันธ์ของคนอื่น ก็เกิดดับอยู่อย่างนั้นของเขา ขันธ์ภายในชุดนี้ก็เกิดดับอยู่อย่างนั้นของเขา เพียงแต่ว่า เราขาดสติแล้วเนี่ย อวิชชาตัณหามันเกิดขึ้น ก็กลายเป็น ความเกี่ยวข้องมีเราเข้าไปเกี่ยวข้อง กับรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณภายในชุดนี้ด้วย แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้อง กับรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณภายนอกด้วย มันก็จะเกิดเราของเราขึ้นมา ดังนั้นในการปฏิบัตินั้นเนี่ย เป็นเหมือนกับการเล่นกีฬา เราเล่นแพ้ เผลอเมื่อไรแล้วอวิชชาตัณหามันเกิดขึ้น ก็จะมีความเกี่ยวข้อง ขันธ์ของเราขันธ์จุดอื่นขันธ์ของคนนั้น ขันธ์ของคนนี้เข้ามาแทรก แล้วก็มีโทมนัส มีอุปายาสะมีความเศร้าเสียใจ ความระทมใจตามมา ถือว่าเป็นการเล่นกีฬา เป็นการศึกษา เป็นการเรียนรู้ความจริง เรา เผลอเราเราหลุดไปเราก็ รวบรวมสติ เจริญสติต่อไป ทำให้ดีขึ้น และเวลาเราปฏิบัตินั้นเนี่ย ต้องฉลาดต้องฐานอารมณ์ อวิชชานั้นเนี่ยมันหลอกเรามาหลายภพหลายชาติ ก็ต้อง เจริญวิชาเจริญปัญญานะโยม เจริญสัมมาทิฏฐิ สิ่งใดที่มีลักษณะไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราก็รู้ตามความเป็นจริง ก็ขยันเจริญ เผลอเมื่อไรแล้วเนี่ย อวิชชาตัณหาเกิดขึ้น เดี๋ยวความระทมใจ ความทุกข์ใจความระทมใจก็ตามมา มันไม่มีอะไร เราไปโทษขันธ์ขันธ์มันก็ไม่รู้เรื่องหรอก ขันธ์ภายในขันธ์ภายนอก มันก็มีลักษณะไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันก็ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา แม้ตัวของเรา มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา มันก็เกิดมันก็ดับอยู่อย่างนั้น และเวลา อกุศลธรรมเกิดขึ้นเนี่ย อวิชชาตัณหามันเกิดขึ้น มันก็จะทำให้ใจของเราหม่นหมอง บางที มันก็ค้างอยู่นาน เพราะว่าเรา ขาดสติไป แต่ถ้าเรามีสติตั้งแต่แรกรู้ทัน ตั้งรับก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเรา เผลอตัวเมื่อไรแล้วเนี่ยมันเล่นงาน กุศลไม่เพียงพอ ต้านทานมันไม่ได้มันก็ค้างอยู่นาน อาจจะเป็นอาทิตย์หรือว่าอาจจะเป็นปีหรือว่า อาจจะ หลายๆปีหรือว่าตลอดชีวิตมันก็เล่นงานเรา สัตว์ทั้งหลายที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏเนี่ย น้อยมาก ต้องอาศัยความฉลาด เรานั้นนี่เปรียบเหมือนกับช้างเข้าเข้าสู่สงคราม ต้องอดกลั้น ต่อลูกศร ที่มาจากที่ต่างๆและลูกศรนั้นก็อาบด้วยยาพิษ ช้างต้องแข็งแรง จึงจะชนะอวิชชาชนะตัณหาได้ ดังนั้นนี่เราสังเกตดูใจของเราเนี่ย ที่ พระพุทธเจ้าพร่ำสอน ว่า ให้มีสติไปในกายบ้างในเวทนาบ้าง ในจิตบ้างในธรรมบ้าง เรานึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา พอ ประสบกับของจริงเนี่ย รู้ได้เลยว่า อวิชชาตัณหาของเรา ยังหนาอยู่ รบแพ้อวิชชารบแพ้ตัณหา แต่ถ้าเราเป็นประจำนะโยมมันไม่มีอะไรนะ เกิดขึ้นแล้วดับ เพียงหนึ่งวินาทีนั้นแตกสลายไปเลย อวิชชาตัณหาตั้งอยู่ไม่ได้นาน มันจะ ทะลุทะลวงทำให้เรา สร้างกายกรรมวจีกรรมต่อไปไม่ได้ เรา ต้องฝึกฝน อบรม สติปัญญาของเราบ่อยๆฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมหายใจ และเวลาเรารบแพ้ เราก็รู้นะโยม ว่าเราแพ้อกุศล แพ้อวิชชาตัณหาภายในใจของเรา เราก็รู้ เรารบชนะ อวิชชาตัณหาปัญญาเกิดขึ้นเราก็รู้ เป็นการเล่นกีฬา กีฬากีเลติ เล่นอยู่เล่นด้วยกีฬา ว่าเรา จะมีวิธีการอย่างไร ที่จะ ฆ่าอวิชชาฆ่าตัณหาการฆ่าในที่นี้ก็คือใช้ปัญญา สัมมาทิฏฐิรู้ สภาวะตามที่มันเป็น ถ้าเรารู้นี่มันดับไปเลยนะโยม อวิชชาตัณหาเนี่ยมันดับไปเลย ถ้าเราไม่มีสติขาดสติขาดปัญญา อวิชชาตัณหามันก็ เข้ามาเล่นงาน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ละทิ้งการเจริญกุศล ละทิ้งพระพุทธเจ้า ละทิ้งการฟัง มันก็ จะส่งผล ให้เรานั้นเสื่อมจากกุศล นั่นคืออวิชชาตัณหามันเจริญขึ้น คนเราจึง บรรลุธรรมนั้นนี่หาได้ยาก เพราะว่า เราการโยนิโสมนสิการ ขาดการปฏิบัติต่อเนื่องขาดสติบ้าง น้อยมากที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพานน้อยมากที่จะมีโอกาสได้เจริญกุศล เพราะเราตามอารมณ์ไม่ทัน สมัยแต่ก่อนอาตมาภาพก็เป็นเหมือนอย่างโยม ขึ้นขึ้นลงลงเวลาภาวนา ก็เล่นบ้าง หัวเราะบ้าง ทำเป็นเล่นๆบ้าง แต่เวลา มันให้ผลนะผลของอวิชชาตัณหามันให้ผล มันคลายยากแกะออกยาก พอเราทำเล่นๆ พอมันให้ผลนะโหแกะยาก นี่ขนาดปัจจุบันในชาตินะโยมเนี่ย ถ้าเราไม่รีบแก้ไขไม่รีบคลายไม่รีบตัดในปัจจุบัน มันจะให้วัฏฏะให้ ไปเกิดในกำเนิดนั้นกำเนิดนี้ สังสารวัฏยาวไปเลยโยม แกะออกยากมากกว่านี้อีก รู้ได้เลยว่ามัน มันคลายมันแกะออกยาก เราทำเล่นๆดังนั้นเอง เมื่อ เราเข้าใจวิธีการ ดับอวิชชาดับตัณหา เข้าใจ การเกิดขึ้นของอวิชชาของตัณหาเนี่ย เราก็ ปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆทั้งต่อหน้าและลับหลัง ฝึกให้มากๆ เจริญกุศลภายในใจของเรา ทำให้ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญานั้นเนี่ย มันดีขึ้นมันเจริญขึ้น และเวลา เราฝึกไปเรื่อยๆนั้นเนี่ย ปัญญา สติมันมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น ทำให้เราปลอดภัย ปลอดภัยจากอวิชชาจากตัณหา แทนที่เราจะหลง เรากลับไม่หลง และผลของสติผลของปัญญาที่มันเจริญขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ จิตใจของเรานั้นอิสระ อิสระจากเครื่องจองจำคืออวิชชาคือตัณหา แต่ก่อนนั้นเนี่ยเราจะไปไหนมาไหนก็ไม่อิสระ ก็เป็นห่วงบ้างกังวลบ้าง แต่เวลา เราฝึกสติไปเรื่อยๆฝึกปัญญาไปเรื่อยๆกำลังกุศลมีมาก มันต้านทาน ข่มอกุศลธรรมทั้งหลายท่านเรียกว่ากุศลเจริญขึ้น อกุศลธรรมนั้นเสื่อมไป และการปฏิบัตินั้นเนี่ยธรรมชาติของจิตจิตของพุทธชนนั้นเนี่ย ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลง สูงบ้างต่ำบ้าง แต่บางครั้งเนี่ยมันหลุดไปเลยนะมันลืมตัวไปเลย ทิ้งพระพุทธเจ้าไปเลยทิ้งการฟัง ทิ้งการปฏิบัติไปเลยนะ อวิชชาตัณหามันเล่นงาน มันก็จะมองไม่เห็นทางเดินเพราะว่าสัมมาทิฏฐิไม่เกิดขึ้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้น มันก็จะมอง ไปในทางต่ำๆสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมิ มันชื่นชอบ มันมองไม่เห็นทาง เจริญกุศลมันเป็นอาการของอวิชชาตัณหามันนาขึ้น มิจฉาทิฏฐิจึงเป็นรากเหง้าของอกุศลธรรมทั้งปวง ตรงกันข้ามถ้าหากว่าเรา พิจารณา สังขารร่างกายจิตใจชุดนี้ เสมอต้นเสมอปลาย ทำของเราไปเรื่อยๆ เกิดสัมมาทิฏฐิมันมอง มองเห็นทางเดินไปสู่ความสงบ มองเห็น สภาวะธรรมตามความเป็นจริง ยิ่งเดินเท่าไรยิ่งใช้มากเท่าไร ยิ่งเบายิ่งอิสระ ปลอดโปร่ง ไม่มีความระทมใจไม่มี ไม่มีความเศร้าเสียใจ สิ่งเหล่านี้นี่เป็นอาการของปัญญา เป็นอาการของกุศลของโพชฌงค์ ของอริยมรรคมีองค์แปด เป็นอาการของ สติปัฏฐานสี่ มันก็จะมีอาการเบา สดชื่นเบิกบาน ยิ่งฝึกมากเท่าไรก็ ยิ่งมีกำลังพึ่งพาตัวเองได้ มันต่าง จากอวิชชาตัณหา อวิชชาตัณหานั้นเนี่ย เวลามันเจริญขึ้น มันก็จะทำให้เรามืด ทำให้เรามองไม่เห็นทางเดิน ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่า ของพระพุทธเจ้าทำให้เรา มองไม่เห็นการพิจารณารูปนาม ขันธ์ห้า มันก็ไปของมันตามธรรมดาของอวิชชา มันมืดก็มีอยู่ จำนวนมาก สัตว์ทั้งหลายที่ จะพบแสงสว่างนั้นก็เพราะว่าอวิชชามันหุ้มห่อจิตใจ อาตมาภาพพิจารณาดูโอ้เราก็โง่มานาน คือ เราไม่ได้สังเกตมัน แต่ถ้าหากว่า เราสังเกตดูทุกวันพิจารณาทุกวัน อวิชชาตัณหามันโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ทันมันเห็นมัน สติกลับขึ้นมาเราก็ เจริญสติเจริญกุศลพิจารณา ของเราไปมันก็ ทำให้เรา เบากายเบาใจมองเห็นทางเดิน โยมลองสังเกตดูใจนะ ถ้าเราไม่เจริญกุศล มีอยู่อย่างเดียวก็คืออวิชชาตัณหามันเจริญขึ้น พอมันเจริญขึ้นแล้วเนี่ย มันนึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยยั่งยืนนะโยม นึกว่าตัวเองนั้นเนี่ย อีกหลายปี มีชีวิตอยู่ในโลกนี้หลายปี ตอนนี้ก็เพิ่งได้สี่สิบห้าสิบเอง ยังไม่ถึงร้อยปี มันก็ว่าไปตามของมันมืดมน มองไม่เห็นทางเดิน แล้วมันมีโทษ คือทำให้เราพบความทุกข์ความระทมใจ ในชาตินี้ไม่พอ น้ำซ้ำเนี่ยมันยังก่อทุกข์ ก่อสังสารวัฏ ให้เราในภพต่อไปอีก และเวลาใครเข้ามาแตะใครเข้ามาสัมผัส มันร้อนนะโยม อวิชชาตัณหาภายในใจของเราเนี่ย มันก็ทำให้ ตัวเราร้อนด้วย แล้วก็ทำให้ คนที่เข้ามาสัมผัสตัวเราร้อนด้วย มันมีอาการแบบนี้แต่เราก็ ต้องอาศัยการคบพระพุทธเจ้าอย่าไปทิ้งพระพุทธเจ้าเป็นอันขาด เพราะว่า พระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรให้ข้อคิดให้สติแก่เรา เมื่อเรา ได้ข้อคิดได้สติเราก็ ขยันปฏิบัติต่อไปแต่ถ้าเราเกิดนิวรณธรรมเกิดอวิชชาเกิดตัณหา เกิดอกุศลธรรม แล้วเราละทิ้งพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าป่าเข้าดงเลยนะโยม มันเลวมากอวิชชาตัณหาเนี่ย ไม่ภาวนาอีกแล้ว ไม่เรียนอีกแล้ว ไม่ปฏิบัติอีกแล้ว ไม่ทำความดีอีกแล้ว นี่คือผลงานของอวิชชาของตัณหา มันเจริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อมไป ทีนี้อาตมาภาพแก้ปัญหาก็คือ ตั้งสัจจะไว้เลยว่าแม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป ก็จะไม่ละทิ้งพระพุทธเจ้า จะไม่ละทิ้งภาวนา เมื่อเรามีสัจจะ ซื่อตรงกับตนเอง แม้ว่าอวิชชาตัณหาจะเกิดขึ้น เราไม่ละทิ้งความเพียร กุศลของเราก็กลับคืนมา เจริญขึ้นเจริญขึ้นทีละเล็กทีละน้อย มีกำลังแก่กล้า มันก็ประหาร ทำลายอกุศลธรรมเหล่านั้นจางไป ก็เลยกลายเป็นจิตที่สดใสต่อมา ดีนะที่เรามีสัจจะ กับพระพุทธเจ้ามีสัจจะ ซื่อตรง ในการเจริญกุศล ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะไป ตกอยู่ใต้อำนาจของอวิชชาตัณหา พาเข้าป่าเข้าดง เสียเวลาสิบปียี่สิบปี แล้วคิดหรือว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเนี่ย มันเรื่องง่าย ได้ยากนะโยม ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น การเจริญกุศลเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องง่ายทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ก็คงจะได้มาดูสังขารร่างกายจิตใจเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกคน แต่พอเป็นเรื่องที่ ละเอียดและก็เป็นเรื่องของคนมีบุญมีบารมี เท่านั้นจึงได้มาพิจารณา สังขารร่างกายจิตใจตามที่มันเป็น จึงได้เกิดทันพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ฟังธรรม อาศัยบุญล้วนๆคนที่มีบุญน้อยก็จะออกจาก พระพุทธเจ้าละทิ้งพระพุทธเจ้า ละทิ้งการพิจารณาสังขารร่างกายจิตใจ การให้อารมณ์วิปัสสนากรรมฐานวันนี้ คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ก็อำนวยอวยพรให้ ลูกโยคีทั้งหลาย จงมัน ศึกษา พิจารณาดูขันธ์ห้าจุดนี้ ให้เสมอต้นเสมอปลาย รักษาความสัตย์ซื่อมีสัจจะกับตนเอง เกาะพระพุทธเจ้าไว้ให้แน่น ก็จะได้ประสบกับความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรค เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ในดวงตาเห็นธรรม ทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทา